ครับสวัสดีครับนักเรียนครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนมาดูในเรื่องของ เอกนามคล้ายและเอกนาม ที่ไม่คล้ายนะครับแล้วเอกนามคล้ายมันเป็นยังไงนะครับจากที่นิยามที่เราเรียนไปแล้วนะครับเอกนามคล้ายก็คือเอกนามที่มี ตัวแปรและเลขชี้กำลังเป็นชุดเดียวกัน นะครับตัวแปร ที่เอกนามที่มีตัวแปรและก็เลขชี้กำลังเป็นชุดเดียวกันนะครับมาดูนะครับข้อที่1ระหว่าง5กับลบ9นะครับเราจะถือว่า5กับลบ9เนี่ย นะครับเป็นเอกนามคล้ายกันนะครับ เอกนามคืออะไรมาดูเราสามารถเขียนได้ว่า x 5คูณด้วย x ยกกำลัง0ใช่ไหม x ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ก็คือ5นั่นเอง เห็นไหมตัวแปรชุดเดียวกันเราสามารถสมมติสร้างขึ้นมาได้ก็คือลบ9คูณด้วย x ยกกำลัง0 x เหมือนกันยกกำลัง0เหมือนกันมีค่าเท่ากับ1แสดงว่าชุดนี้คล้ายกันนะครับ มาดูข้อที่2ครับ ลบ2 xy กับ 3yx นะครับลบ2 xy กับ 3yx ถามว่า xy กับ yx นี้มันอยู่ในรูปของการคูณกันนะครับสลับที่กันได้ไหม สลับที่กันได้นะครับเพราะนั้น จึงถือว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับดีกรีของข้อนี้ก็คือ1นะครับดีกรีก็คืออะไรครับ ดีกรีของ x ก็คือยกกำลัง1 x ตัวนี้ก็ยกกำลัง1เหมือนกันนะครับแต่ยกกำลัง1เขาไม่นิยมเขียนนะครับ y เช่นเดียวกันก็ y ยกกำลัง1นะครับถือว่าเป็นชุดเดียวกันนะครับดีกรีหรือตัวชี้กำลังเท่ากันเป็น1เหมือนกัน มี x เหมือนกันมี y เหมือนกันนะครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อที่3นะครับ 5y กับลบ 2x นะครับอันนี้ไม่ใช่เอกนามคล้ายครับ ไม่ใช่เอกนามคล้ายแน่นอนเพราะว่าตัวแปร y กับตัวแปร x คนละตัวแปรเลยนะครับ ข้อที่4นะครับ มาเช็คดูก่อนครับ a ยกกำลัง2สัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือเลข8และ9ไม่เกี่ยวนะครับจะเป็นเลขอะไรก็ตาม แต่ถ้าตัวแปรและก็ตัวชี้กำลังเหมือนกันและก็เท่ากันจึงจะถือว่าเป็นเอกนามคล้าย a ยกกำลัง2มาดูตัว a ครับตัวนี้เป็น a ยกกำลัง3แสดงว่า ไม่ใช่เอกนามคล้ายครับ ตัวชี้กำลังไม่เท่ากันนะตัวยกเลขยกกำลังไม่เท่ากันนะครับต่อไปครับข้อที่5ข้อที่5ตรงนี้นะครับครูขอตัดออกนะมัน ตรงลูกน้ำตรงนี้นะครับคอมมาตรงนี้ตัดออกนะก็จะเป็น 6x กำลัง 3y กำลัง 5 z กำลัง0นะครับ กับลบ 2x กำลัง 3y กำลัง 5ตรงนี้นะครับเราจะถือว่าเป็น เอกนามคล้ายครับ เช็คดูครับว่าคล้ายยังไง x กำลัง 3 x กำลัง 3เหมือนกันใช่ครับ y กำลัง 5 y กำลัง 5เหมือนกันใช่ครับ z กำลัง 0ครับ z กำลัง 0เราสามารถ อะไรครับ สร้าง z กำลัง 0ขึ้นมาได้ นี่ไง z กำลัง0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ตัวนี้ก็เหมือนกัน z กำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1เห็นไหมครับ เพราะนั้นจึงถือว่าเป็นเอกนามคล้ายนะครับ ข้อที่6ครับ เป็นเอกนามคล้ายแน่นอนครับ ตัวข้างหน้าคือค่าคงตัวเนาะ2ยกกำลัง5ไม่เกี่ยวนะครับ ยกกำลัง5ไม่เกี่ยว ให้ดูเฉพาะตัวที่มันเป็นตัวไม่ทราบค่าหรือตัวแปร ตัวที่เป็นภาษาอังกฤษตัวอักษรต่างๆนั่นแหละนะครับ x กำลัง4กับ x กำลัง4ใช่ครับเท่ากันเห็นไหม y กำลัง1กับ y กำลัง1เท่ากันนะครับ อันนี้ถ้าความหมายของมันจริงก็คือกำลัง1นะแต่ไม่นิยมเขียนนะครับครูจะพูดย้ำบ่อยๆนะครับ เพื่อบางครั้งนักเรียนเช็คนะครับ แล้วก็สังเกตดูเลขชี้กำลังให้ได้ ต่อไปครับ มาดูครับเป็นเอกนามคล้ายหรือเปล่าครับ ค่าพาย r กำลังสอง ดูตรงที่ r นะครับกำลังสองกับ r กำลังสองอันนี้ถือว่าเป็น เอกนามคล้ายนะครับ ค่าพายกับเลข7ถือว่าเป็นค่า คงตัวนะครับพายกับเลข7ถือว่าเป็นค่าคงตัวนะ ต่อไปครับ ข้อ8ครับเป็นเอกนามคล้ายไหมครับเป็นเอกนามคล้ายไหมข้อ8ข้อนี้ต้องจัดรูปตัวหลังก่อนนะครับให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จก่อนนะ ตัวข้างหลังเนี่ย จัดให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จ ยังไงครับอย่างเช่น อันนี้ยกกำลัง x ยกกำลัง1นะครับอันนี้เป็น y ยกกำลัง1นะครับ มันหารกันอยู่ใช่ไหมครับเราเรียนเรื่องของการหารเลขยกกำลังไปแล้ว มันหารกันอยู่เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไร ก็จะได้จัดรูปใหม่ก็ได้เป็น 4 x ยกกำลัง6เนาะตัวข้างบนเป็น6ตัวข้างล่างเป็น1ก็หารกันก็เอามาลบกัน นะส่วน y ก็เป็นยกกำลัง4ลบอะไรครับ ลบ1เหมือนกัน นะครับ4ลบ1เหมือนกันเพราะนั้นจะได้เท่ากับ 4 x ยกกำลัง6ลบ1เท่ากับ5 y ยกกำลัง4ลบ1เท่ากับ3ตัวนี้ครับตัวที่นักเรียนจะต้องมาดู ว่า ตัวนี้นะครับ จัดรูปใหม่แล้วมันได้แบบนี้ มันคล้ายกันกับ ตัวนี้ไหมครับคล้ายกันไหม x ยกกำลัง5กับ y ยกกำลัง3เห็นไหมแสดงว่า ถือว่าข้อนี้เป็นเอกนามคล้ายนะครับเป็นเอกนามที่คล้ายกัน นะ ต้องมีการคิดคำนวณสักนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปครับข้อที่9ข้อที่9นะครับ เพราะอันนี้ชัดเลยครับไม่คล้ายครับ x y z อันนี้ a b c นะครับคนละตัวเลยนะครับไม่ได้นะครับ ต่อไปครับข้อที่10ครับ ข้อที่10ข้อนี้ต้องจัดรูปใหม่นิดนึง จำนิยามได้อยู่เนาะตัวนี้ก็จัดรูปใหม่นะครับ 5ส่วน12นะครับครูเขียนใหม่เป็น5ส่วน12นะครับ ตัวนี้เป็นเลขชี้กำลังซ้อนกันครับถ้าเลขชี้กำลังซ้อนกันให้เอา เลข2คูณเข้าไปครับยกกำลังซ้อนเข้าไปก็จะเป็น x ยกกำลัง2ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น y ยกกำลัง2คูณ2เป็น4ครับ โอเคนะมาดูอีกชุดหนึ่งครับชุดนี้ครับ ทำเหมือนกับข้อ8นะครับ มาดูชุดนี้ทำเหมือนกับข้อ8นะครับ ได้อะไรเอ่ย ทำเหมือนข้อ8นะ ก็จะเป็น15ไอ้12ส่วน5นะครับ เอาใหม่มีเครื่องหมายลบนะจะเป็นลบ12ส่วน5นะครับ และก็อันนี้เป็น x ยกกำลัง5ตัวนี้เป็น x ยกกำลัง1ดูตัวส่วนนะครับ y ยกกำลัง3ตัวนี้เป็น y ยกกำลัง1เอาเป็นไงครับเอามาสลับกันครับ เอาขึ้นไปข้างบนก็5ก็จะเป็น x ยกกำลัง5ลบ1ครูขอตั้งลบเลยเนาะ5ลบ1เท่ากับ4ส่วน y ครับ y ยกกำลัง3ลบ1ครับเท่ากับ2อ่ะมาดูครับตัวแปร ตัวนี้ x กับ y x กำลัง4ครับอ๋อมันสลับกันครับตัวนี้เป็น x กำลัง2อันนี้ y กำลัง2ตัวนี้เป็น y กำลัง4เราจะถือว่าไม่ได้นะครับเราจะถือว่าเป็นเอกนามคล้ายกันไม่ได้ เพราะตัว x มันกำลัง4ส่วนตัว x ตัวนี้มันกำลัง2แต่ว่าถ้าเป็น x กำลัง4หรือ y กำลัง2นี่จะคล้ายกันได้นะครับเพราะนั้นจึงถือว่าไม่ใช่เอกนามคล้ายครับ